ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่สามสิบแปด พันตรีวันซาเลนขยี้ก้นบุหรี่ที่ถูกอัดเข้าปอดครั้งสุดท้ายแล้วนั่งลงกับพื้นดินก่อนที่จะเอนกายลงนอนราบกับพื้นอีกครั้ง การสนทนากับซัมโปรยขาดช่วงไปเพราะความคิดที่สับสนว่าทำไมขบวนการกู้ชาติแต่ละกลุ่มที่ล้วนแต่ปรารถนาดีต่อแผ่นดินประเทศชาติและเผ่าพันธุ์เดียวกันจึงไม่สามารถจะรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เวลาที่ผ่านไปกว่าสิบปีแล้วนั้นยังไม่มีผู้นำในการต่อสู้อย่างแท้จริงในอันที่จะกอบกู้เอกราชเสรีภาพกลับคืนมาตรงกันข้ามที่มีแต่การตายมีแต่ความสูญเสียความทุกข์ยากขัดสนนานับประการที่คนในแผ่นดินเขมรต่างได้จากน้ำมือของศัตรู แผ่นดินที่นองอาบไปด้วยเลือดและน้ำตาเสียงร่ำไห้และโหยหามีอยู่ทุกหย่อมย่าในแผ่นดิน ค่ำแล้วตอนนั้นที่ขบวนการกู้ชาติกลุ่มอิสระทั้งห้าคนปักหลักซุ่มคอยสมัครพรรคพวกที่ออกภารกิจณจุดนัดพบจุดที่สองเชื่อว่าตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นคงเริ่มเดินทางมากันแล้วคิดทีไรอดใจหายไม่ได้พอรู้ดีว่าที่จุดนัดพบจุดแรกนั้นศัตรูจำนวนมากที่รออยู่คนที่เดินทางเข้าไปโดยไม่รู้ตัวล่วงหน้าคงไม่ง่ายนักที่จะรอดออกมาได้ ความแค้นที่พวกศัตรูได้รับในครั้งนี้มันมากพอที่จะทำให้พวกเราศัตรูออกตามล่าจนถึงที่สุดทหารเวียดนามมันคงไม่ลดละแน่เมื่อคิดอะไรไม่ออกก็ต้องหันมาหาซัมโปรยอีก ซัมโปรย ท่านซัมโปรยหลับหรือยัง ไม่ได้หลับหรอกครับหัวหน้าใหญ่มีอะไรหรอครับผมเป็นห่วงพวกเราที่จะกลับมาน่ะห่วงยังไงล่ะครับ แม้จะเหี้ยมเกรียมเพียงใดแต่นั่นมันกับศัตรูเท่านั้นแต่สำหรับคนที่เป็นลูกน้องแล้วพันตรีวันซาเลนเป็นคนที่อ่อนไหวและติดจะสงสารเป็นอย่างมากตลอดเวลาที่การรบผ่านมานั้นเขาปกครองลูกน้องทุกคนด้วยหลักเมตตาธรรมให้ทุกคนมีเสรีในการปฏิบัติเสมอทุกคนจะทำงานด้วยใจรักด้วยอุดมการณ์ที่แท้จริงนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้ได้รับชัยชนะมาตลอด ท่านซัมโปรยคิดว่าพวกศัตรูมันจะเพิ่มเติมกำลังอีกไหมแน่นอนครับงานนี้มันไม่ปล่อยเราแน่นี่แหละคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงคนของเราล่ะผมว่าตอนนี้รอบภูลูกนี้มันคงล้อมไว้หมดแล้วรอเวลาพรุ่งนี้เช้าที่จะเข้าเผด็จศึกเท่านั้นเองเราก็อย่ารอให้ถึงเช้าสิครับอ้าวแล้วคนของเราล่ะคืนนี้มันต้องกลับมาหมดแน่ถ้าไม่กลับมาก็แสดงว่ามันไปบ้านเก่าหมดแล้วล่ะครับ ความจริงแล้วการพลัดพรากจากกันของพวกขบวนการกู้ชาตินั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรพวกเขาสามารถติดตามหากันจนพบได้ไม่ช้าก็เร็วแต่คราวนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะหัวหน้าใหญ่ต้องการจำนวนคนต้องการใช้กำลังในภารกิจต่อไปจึงต้องรอ งานต่อไปสงสัยเราต้องหาคนมาเพิ่มเสียแล้วครับผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับแล้วท่านซัมโปรจะไปเอาที่ไหนล่ะเตรียมแผนหรือยังยังเลยครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าจะเอาขึ้นมาจริงๆเรื่องนั้นน่ะไม่ห่วงหรอกผมจะเป็นห่วงก็แต่คนทำงานได้จริงๆเท่านั้นแหละไม่ใช่เอาเขามาแล้วมาตายลองแบบนี้อาจต้องมีการฝึกกันบ้างแล้วล่ะถ้าฝึกก็คงไม่ต้องฝึกมากหรอกครับเรื่องนี้หัวหน้าใหญ่ไม่ต้องห่วงครับเอาไว้เป็นธุระของผมก็แล้วกันผมรับรองจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างเรื่องนี้ผมเชื่อมือท่านซัมโปรอยู่แล้วเอาละเอาละยังไงดูผลงานวันนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวก็รู้ว่าออกหัวออกก้อย ทั้งคู่เงียบไปอีกครั้งในขณะที่ลูกน้องอีกสามคนที่นอนฟังอยู่เงียบๆไม่ออกความเห็นใดๆกระทั่งทั้งห้าคนบนยอดเนินเหนือหุบอึมตึมต่างหลับลงไปไม่รู้ตัวเพราะความเหนื่อยอ่อนจากการที่ต้องกลำศึกมาตลอดสามวันสามคืน ลมป่าที่โชยมาอ่อนๆกับเสียงลีดลิงเลไลช่วยเพิ่มความวิเวกวังเวงให้หนักขึ้นอีกความรู้สึกที่สะท้อนสถานความหวาดกลัวต่อความเงียบนั้นพวกเขาชาชินกับมันมานานแล้วตรงกันข้ามที่ความรู้สึกกลับบอกว่านี่คือสัญญาณแห่งความปลอดภัยแต่ละคนสดับรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจด้วยใจที่แน่วแน่จึงเหมือนกับการเข้าสมาธิเมื่อจิตใจที่ไร้กังวลความสงบพลันเข้าแทนที่ความหลับไหลนั้นจึงหลับลงอย่างสนิท บรรดาโพยภัยที่มีนั้นเชื่อว่ายังอยู่อีกห่างไกลหรือเหลือเวลาอีกนานกว่าที่มันจะคืบคลานมาถึง ก่อนทะเลจะบ้าคลั่งย่อมสงบเรียบฉันใดในยามนี้ก็เช่นกันคนที่หลับไหลภายใต้ความเงียบสงัดพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึก เสียงที่ได้ยินดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วทั้งหุบเขาเสียงนั้นวกวนกลับไปกลับมาจนยากที่จะจับต้นทางที่มาของมันได้แต่คนอย่างพวกขบวนการกู้ชาติที่คุ้นเคยกับมันยอมจับต้นทิศทางได้ว่ามันมาจากทางด้านหลังของยอดภูที่พวกเขาซุ่มซ่อนอยู่ เสียงอะไรอ่ะ น่าจะเป็นกับระเบิดกับ อาร์ พี จี ครับทางด้านนี้เป็นด้านที่พวกไปเอากระสุนใช่ไหมใช่ครับหัวหน้าใหญ่ความคิดเริ่มสับสนอีกครั้งขบวนการกู้ชาติห้าคนที่รับหน้าที่ไปเอากระสุนระเบิดจากแหล่งซ่อนมาเพิ่มเติมให้กับพรรคพวกเสียงอาวุธที่ได้ยินแม้แต่เสียงปืนเล็กก็รู้ว่านั่นเป็นเสียงของอากาดังนั้นคนที่ยิงก็ต้องเป็นทหารเวียดนามที่ล้อมภูลูกนี้ไว้อย่างแน่นอนระหว่างคนกับกระสุนที่นำมาจะเป็นอย่างไรบ้าง เอาไงดีท่านซัมโปรย คงไม่มีอะไรหรอกครับทั้งคนทั้งกระสุนของเรานะครับอะไรทำให้ท่านมั่นใจคนของเราจะมาแต่ตัวส่วนของที่นำมาด้วยมันจะซ่อนไว้ด้านหลังรอให้พวกเราไปเอาพร้อมกันครับท่านสั่งมันไว้เหรอครับถ้างั้นผมก็โล่งใจไปหน่อย ปกติแล้วซัมโปรยเป็นคนที่รอบคอบเสมอในการปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เช่นกันเส้นทางที่จะต้องไปต่อนั้นคือบึงโอเตียนซัมโปรยจึงกำหนดเส้นทางได้กระนั้นก็ตามพันตรีวันซาเลนก็ยังไม่สบายใจนัก ได้อย่างเสียอย่างนะซัมโปรยเสียยังไงล่ะครับก็ถ้าทั้งห้าคนนั้นไม่มีกระสุนติดมือมาด้วยแล้วตอนนี้ถ้าเราจะตีแหวกวงล้อมเราจะเอากระสุนที่ไหนใช้ ซัมโปรยไม่ได้พูดอะไรอีกเพราะเห็นด้วยตามที่หัวหน้าใหญ่พูดตอนนี้ทุกคนต่างมีกระสุนติดตัวกันคนละไม่มาก ป่าทั้งป่าถูกปลุกขึ้นมาท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดชุดนั้นมันดังขึ้นมาเพียงชุดเดียวแล้วก็เงียบหายไปโดยไม่มีใครรู้สาเหตุและผลจากอาวุธชุดนั้นจะมีใครต้องหลั่งเลือดด้วยหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้อีกพันตรีวันซาเรนก้มมองเวลาที่ข้อมือเข็มพรายน้ำบอกเวลาเลยตีหนึ่งไปเล็กน้อยยังเหลือเวลาอีกนานมากสำหรับสถานการณ์ในคืนนั้นแต่ตัวเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างลงไปกระทั่งลูกน้องคนหนึ่งถามขึ้น เราลงไปช่วยมันดีไหมครับหัวหน้าใหญ่ เซียมงอกนั่นเองที่เป็นคนชวน คงไม่ต้องหรอกเซียมงอกพวกนั้นคงหลบหลีกเอาตัวรอดได้ถ้าเราขืนลงไปเราก็หาพวกมันไม่เจออยู่ดีเพราะมันมืดน่ะดีไม่ดีอาจจะฟาดกันเองได้ เสียงอาก้าดังมาจากที่เดิมอีกครั้งจากปืนจำนวนไม่รู้กี่กระบอกเรากลับเข้าสู่ความเงียบอย่างเดิมต่อไปก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ท่ามกลางห่ากระสุนนั้นเป็นอย่างไรอีกนั่นแหละ อีกฟากหนึ่งของป่าขบวนการกู้ชาติห้าคนกำลังตกอยู่ท่ามกลางความคับขันขโนยมึงเป็นไงบ้างไม่เป็นไร ซอนเตรียมเป็นคนถามแล้วก็ได้คำตอบด้วยความเป็นห่วงเพื่อนที่ต้องตกเป็นเป้าเล็ง ไปทางไหนดีวะ เปรียเซนเป็นคนถามเพราะความสงสัยว่าจากตำแหน่งที่มีกับระเบิดแล้วทำไมแนวการวางกำลังของพวกศัตรูจึงอยู่ด้านหลังการที่จะถอยหลังก็เกรงต้องเจอกับพวกมันครั้นจะเดินหน้าต่อไปไม่รู้จะมีอะไรอีกหรือไม่ปกติแล้วการวางกับระเบิดนั้นมักจะวางไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าหาตัวแต่คราวนี้ไอ้พวกศัตรูมันมาแปลกกว่าทุกครั้ง งั้นถอยสิวะกับปาขโนยเป็นคนออกความเห็นถอยหาอะไรก็พ่อมึงคอยจ้องอยู่มึงไม่เห็นหรือไงกะปาเป็นคนตอบด้วยเสียงไม่ดังนักแล้วมึงจะเอาไงรอดูต่อไปก่อนแล้วมึงไม่ต้องรอจนถึงเช้าหรอวะทำไงได้ล่ะถ้ามันจำเป็นไอ้ห่าเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ตายใจเย็นไว้ก่อนเว้ย ทั้งห้าคนนั้นไม่รู้มาก่อนว่าทหารเวียดนามพวกนี้วางกำลังล้อมภูลูกนั้นเอาไว้พอรู้แล้วว่าเหยื่อของมันจำนวนหนึ่งหลบขึ้นสู่ยอดภูกับระเบิดนั้นเป็นสิ่งที่วางป้องกันไม่ให้พวกบนยอดภูหลบออกมาแต่การที่ทั้งห้าคนสงสัยว่าทำไมทหารเวียดนามจึงอยู่ด้านหลังพวกตนก็เพราะพวกเขาเล็ดลอดผ่านแนวการวางกำลังของพวกศัตรูมาได้ความจริงก็เกือบจะรอดอยู่แล้วแต่โชคยังไม่เข้าข้างที่ทำให้พวกเขาคนหนึ่งไปโดนเอาสายสะดุดกับระเบิดเข้านั่นจึงเป็นสัญญาณบอกให้เหล่าทหารเวียดนามได้รู้ เหยื่อของมันได้เคลื่อนเข้ามาแล้วพวกมันจึงต้องตั้งหลักและระดมยิงเข้ามาด้วยในขณะเดียวกันทหารเวียดนามพวกนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเหยื่อของมันมาจากไหนกันแน่จึงคิดว่าอาจจะเป็นพวกที่หลบลงมาจากยอดภูเท่านั้น เมื่อมาถึงสถานการณ์แบบนี้ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องนิ่งไม่มีฝ่ายไหนกล้าจะเคลื่อนไหวตัวเองจากความมืดที่ไม่เห็นตัวกันนั้นหากใครพลาดจะทำให้เกิดเสียงขึ้นมาโอกาสตายย่อมมีทหารเวียดนามที่วางกำลังในช่วงนั้นมีจำนวนเกือบยี่สิบคนแต่ก็ไม่กล้าที่จะลุกเข้าหาพวกกู้ชาติ พวกเราต้องคอยอีกนานแค่ไหนวะใครจะไปรู้ล่ะวะเราต้องรีบไปนะมึงหัวหน้าใหญ่กำลังคอยกระสุนนั่นเป็นความรอบคอบของพวกลำเลียงกระสุนอยู่อย่างที่สามารถนำกระสุนอะไรจำนวนหนึ่งซึ่งคาดว่าพอเพียงที่จะเพิ่มเติมให้แต่ละคนได้ติดตัวมาด้วยโดยที่กระสุนและระเบิดส่วนใหญ่ฝังซ่อนไว้ที่ตีนภูและกระสุนส่วนที่ติดตัวมาก็ยังอยู่ครบบริบูรณ์ แล้วมึงจะทำยังไงล่ะก็พ่อมึงเล่นเอาปืนจ่อกระบาลอยู่แบบนี้มันก็ต้องเสี่ยงกันเว้ยตายคนเดียวแล้วทุกคนอยู่รอดมันต้องเสี่ยงลองแบบนี้พวกเราต้องรีบไปให้ถึงหัวหน้าใหญ่จะได้มีเวลาถอนตัวกันอีกก่อนคืนนี้จะสว่างไอ้กระปามึงรู้ได้ไงว่าจะต้องถอนตัวก่อนคืนนี้สว่างกูไม่รู้เหมือนกันแต่กูคิดว่าตอนนี้พวกเวียดนามมาล้อมภูลูกนี้ไว้หมดแล้วว่ะอะไรวะมึงไปกับกูกูก็มากับมึงแล้วมึงจะไปรู้เรื่องคนอื่นได้ยังไงกูไม่เข้าใจเป็นลางสังหรณ์ว่ะโถ่ไอ้เปรตกูนึกว่ามึงรู้จริง ซัมโดยเอาไงดีวะขโนยเป็นคนถามในขณะที่ซัมโดยคานคืบเข้ามาหา กูว่าพวกเราตัดสินใจลุกคืบหน้าขึ้นยอดภูดีกว่าว่ะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าบนนั้นจะมีพวกมันหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็รอดแต่ถ้าถอยหลังอ่ะไม่ได้แน่พวกมันรออยู่แล้วกูว่างี้มึงว่าไงกูเห็นด้วยที่ซัมโดยมันพูดกูก็เห็นด้วยกูด้วย เป็นอันว่าทุกคนมีความเห็นตามที่ซัมโดยมันว่าขโนยถือโอกาสสั่งการทันที งั้นพวกเราแบ่งออกเป็นสองชุดชุดแรกไปก่อนสามคนที่เหลือสองคอยระวังหลังแล้วค่อยๆตามไปดีงั้นพวกมึงไปเดี๋ยวกูกับไอ้ซอนเตรียมจะระวังหลังเอง เป็นอันว่ากะปากับซอนเตรียมเป็นพวกระวังหลังให้กำลังสามคนล่วงหน้าไปก่อนโดยที่สิ่งของทุกอย่างที่ติดตัวมายังอยู่ที่ตัวใครตัวมันแต่แล้วก่อนที่การเคลื่อนที่จะเริ่มต้น